แบบว่าให้ของขวัญ
แม่แม่หนิง
เออคุณแม่เรา
คุณหนิงใช่
สายเปย์นะเราอ่ะ
ก็ไม่ถือว่าเปย์หรอกครับเราแค่รู้สึกว่าในระยะการทำงานของพี่หนิงเนี่ยตั้งแต่เปิดกล้องจนปิดกล้องเนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานมากๆเขาใส่ใจเรื่องของการทำงานมากๆเลย แล้วเราก็ไปรับเชิญตอนแรกก็ไปรับเชิญเล็กๆแค่5ตอนไปไปมามา14ตอน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าบางตอนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะง่ายอะไรเงี้ยครับมันได้เงินมาง่ายเรารู้สึกว่าอยากหาอะไรที่จะให้เขา
อืม
ก็เลยลองถามกับผู้จัดการว่า ผมอยากให้ของขวัญกับพี่หนิงเพื่อที่จะให้เขาแบบว่ามีความสุข
อืม
ในตอนในวันปิดกล้องอะไรเงี้ยฮะก็เลยออกมาเป็นรองเท้าตอนแรกจะซื้อกระเป๋า
อืม
เลือกไม่เป็นฮะเลือกไม่เป็นเป็นรองเท้าดีกว่าซึ่งเขาก็เหมือนกับบ่นๆว่าอยากจะได้รองเท้าอะไรเงี้ยครับก็เลยซื้อรองเท้าให้
อา
อันนี้ใครช่วยเลือกครับ
ผู้จัดการครับ
อ่า
เพราะผมเลือกซื้อของไม่เป็นจริงๆก็ผู้จัดการบอก อยากให้ของขวัญเป็นรองเท้า เขาบอกว่าได้ยินว่าพี่หนิงบ่นอยากได้คู่นี้จริงๆผมก็อยากได้แต่ก็เลยซื้อให้เขาก่อนของเราเอาไว้ทีหลัง
อืม
แต่พอให้ไปวันต่อมาเขาซื้อมาให้เลยคู่ที่เราอยากได้ใช่ครับซื้อให้ซื้อกลับ
อ๋อซื้อมาซื้อกลับ
ในวันนั้นเลย
<laughs> เห็นพี่หนิงน้ำตาแตกด้วยอืม
พี่น้ำตาแตกเหมือนกัน
ตอนเขาร้องไห้เราไม่ได้อยู่หรอกเพราะว่าผมก็เดินเพราะผมเป็นคนที่กลัวคนร้องไห้ยิ่งเป็นคนรอบข้างถ้าร้องไห้ผมจะเดินหนีเลยผมรู้สึกว่าผมจะเศร้าตามไม่ว่าจะด้วยอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เวลาเห็นคนร้องไห้แล้วมันรู้สึกแบบเศร้าตาม
เซนซิทีฟอะไรเงี้ย
ผมกลัวการร้องไห้มากเวลาเห็นวง ที่เขาร้องไห้กันเยอะๆเราก็พยายามเฟดตัวออกเพราะเรา ไม่ค่อยรู้สึกอะไรไม่รู้สึกดีกับการร้องไห้
อืม พี่หนิงว่าไงบ้างครับพี่หนิงเออ
เขาแบบดีใจดีใจน่าจะเป็นของคือจริงๆพี่หนิงเป็นคนชอบให้มากกว่ารับ
อืม
คนที่ซื้อให้บางทีเขาโกรธเลยนะ ผมเนี่ยก็เกือบจะโดนเขาโกรธเหมือนกันแล้วก็ขอร้องเขาว่าอย่าโกรธเลยเพราะว่า
อืม
เงินที่เราได้มาจากการทำงานของพี่หนิงมันค่อนข้างที่จะ ง่ายกว่าเรื่องอื่นๆที่เรารับผิดชอบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกอยากให้จริงๆอยากให้มานานแล้วแหละเพราะว่าเราได้จากพี่หนิงมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น อะไรหลายๆอย่างเขาให้เรามาเยอะก็เลยอยากให้คืนบ้างอะไร
ด้วยความที่ชื่อเสียงอะไรต่างๆพี่หนิงก็เหมือนจะเป็นแบบตัวผลักดันเราด้วยไหมครับในมุมนี้เอง
ถ้าชื่อเสียงมันส่วนใหญ่มาจากละครนั่นแหละครับผมก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆครับค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ
อืม อือฮึ
แล้วตัวพี่หนิงเองว่ายังไงบ้างแบบว่าอย่าต่อไปไม่ต้องซื้อให้แล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขาก็ห้ามเด็ดขาดว่าห้ามซื้อจนกว่าจะมีเงินเก็บพันล้านหรือว่า
โอ้โ
หมื่น
โอ้โฮ
ห
ล้านค่อยซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้กี่ล้านแล้วคะ
<laughs> เริ่มต้นฮะเริ่มต้น
<laughs> เออแต่ว่าตัวเข้มเองก็บอกไหมว่าเขาอยากให้เป็นแบบโอกาสพิเศษจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับเข้มก็บอกไปแล้วว่าอยากจะให้เนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆอย่างวันเกิดหรือว่าวันขึ้นวันปีใหม่หรือว่าวันอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้แต่ครั้งนี้เรารู้สึกว่า บ่วงวิมาลาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เครียดกว่าปกติที่เราเห็นเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเขา
เออ
ทำทุกเกือบจะ ทุกหน่วยงานอ่ะทุก
ก็คือทำหมดทุกอย่างตัวเองพี่หนิงเออ
ทำหมดทุกอย่างเริ่มตั้งแต่เขียนบท
อืม
มุมกล้องทุกวันนี้ก็ดูตัดต่อก็ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากๆเราก็เลยอยากจะให้อะไรที่เป็นกำลังใจให้เขาอะไร
อืมก็เลยโดนแซว
ยิ่งขึ้นแท่นลูกรักไปอีกไหมคะ <chuckles>
<laughs> จริงๆเราอยู่ด้วยกันมันก็เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วมีความสุขในครอบครัวในบ้านหลังนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยโดนแซวว่าเข้มก็สายเปย์เหมือนกัน
เออ
ครับเขาควรจะได้เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาควรจะได้ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าใครควรจะได้อะไรผมก็อยากจะให้ของสิ่งนั้นกับเขา
อืม แล้วจริงๆเราสายเปย์ไหมครับ
ไปไหมผมไม่ได้เป็นสายแบบว่าซื้อให้ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้จริงๆเราก็ซื้อให้ได้ไม่เป็นปัญหา
อืม
อืมอืมอ่ะแล้วใกล้เปิดกล้องวันจันทร์นี้ใช่ไหมครับกับพี่อ้ำค่ะ
ใช่ครับวันจันทร์นี้แล้วก็ยังคงตื่นเต้นแล้วก็ได้เบรกดาวมาก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักแต่ก็โชคดีครับที่ไปเวิร์กช็อปกับพี่อ้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า อืม อืม อืมทำการละลายพฤติกรรมเรียบร้อยหรือยังคะ
ละลายพฤติกรรมเรียบร้อยครับในวันนั้นก็พี่อ้ำน่ารักมากๆทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยแล้วคุ้นชินกับพี่อ้ำได้ไวมาก
อ่า พี่อ้ำรับน้องยังไงคะ
ยังมีความ
ๆจริงๆก็ไม่มีอะไรเขาแค่แบบว่าเขาพูดให้เราเกรงไปเอง
เออ
ใช่เหมือนขู่ไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนซนเป็นคนซนเป็นคนค่อนข้างที่จะแสบๆหน่อยเขาก็ปามไว้
<laughs> อืม อืม
เออ
นิดหน่อย
ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็ยังคงตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่พอได้ทำงานก็รู้สึกว่ามันน่าจะพออยู่ในตัวละครมันก็คงไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วครับ
อืม
มันก็คงเหลือแต่ความตั้งใจในการทำงานมากๆ
ครับแล้วจะต้องเอาพี่หนิงไป ด้วยอยู่ไหมครับหรือว่าตอนนี้โอเคแล้วไปได้เลยถ่ายละครได้เลย
ในวาระต่างๆก็น่าจะต้องพาไปใช่ครับต่างๆก็
อ๋อเหรอ เรารู้นะแม่หนิงไปไหมตอนที่ละลายพฤติกรรม
เพราะว่าวันที่เวิร์กช็อปพี่หนิงก็พาไป
อืม
แล้วพอเราได้พูดคุยกับพี่อ้ำก็รู้สึกว่าสบายใจแล้ว
อืม
แม่ไม่ต้องไปแล้ว
คือเขาใจดีกว่าที่เราคิดใช่ไหมล่ะเขาเข้มบอกว่ากลัวแบบพี่อ้ามอะไรอย่างเงี้ย
ตื่น มันตื่นชื่อเสียงเขาอะตื่นความ
อ่า
เออ
เป็นแม่ความเป็นพี่อ้ำอะเราจะแบบว่าเราจะเกรง
อืม
เพราะว่าเราเสพเขามาตั้งแต่เด็กดูเขามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มันก็จะมีความเกรง เราไม่เคยคิดหรอกว่าเราจะได้มาทำงานกับซุปเปอร์สตาร์ที่เราชื่นชอบมากๆอะไร
ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่ไหมครับ
ความหวั่นไม่มีแล้วครับมี
ความฝันยังรู้สึกว่าเหมือนฝันอยู่ไหม
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นตั้งแต่วันที่ได้หลังจากเวิร์กช็อปกันก็ทุกอย่างดีขึ้นมากๆ
เออ อืมอืม
เออ ก็ฝากหน่อยแฟนๆจะได้ติดตามมัน
ไอ
ยังไงเข้มก็ฝากด้วยนะครับผมผลงานนะครับผมลมพัดผ่านดาวนะครับผมก็จะได้เล่นกับพี่อ้ำแล้วก็พี่ติ๊กแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจนะครับผมนอกจากลมพัดผ่านดาวแล้วก็ฝากละครเรื่องบ่วงวิมาลาด้วยนะครับผมเข้มไปรับเชิญแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับผมฝากด้วยครับ
เดี๋ยวไปนี้